สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี สุผู้สุคนนะครับเนาะครับ ครับเป็นจังไดแน่เนาะครับสำหรับมื้อคืนนี่ครับ มื้อคืน วันที่สิบเจ็ด ครับวันพุธที่สิบเจ็ดเนาะครับเนาะครับ อ่าสำหรับชุดลาวพัฒนาครับมีผู้โชคผู้หมานบ่เนาะครับ สำหรับตัวเลขทางช่องเชียงยาสีมาสรุปให้เบิ่งนะครับเด้อครับสำหรับตัวเลขงามๆก็มีอยู่แค่สาม สามอาจารย์ล่ะครับที่ส่งมาให้ทางช่องเชียงยาพาเลาะเด้อครับเด้อครับ ตัวเลขงามๆครับสำหรับมื้อวานนี่เนาะครับเนาะแตกสะแตกไส้ครับแตกบ่มีหม่องเบิ่งล่ะครับ แตกกระจุยกระจายครับคือสิได้รับทรัพย์กันทุกผู้สุคนอยู่ครับ ครับสุขๆมันๆลำๆรวยๆสุผู้สุคนนะครับเด้อครับ ครับสำหรับผู้ใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับเด้อกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับเพื่อสิบ่ได้พลาดแนวทางเนาะครับเนาะ แนวทางตัวเลขครับทางช่องเชียงยาพาเลาะครับนำเสนอทุก ทุกวันจันทร์นะครับจันทร์พุธแล้วก็วันศุกร์เนาะครับเนาะครับสำหรับมื้ออื่นครับก็สิได้ติดตามกันไปเรื่อยๆเนาะครับเนาะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับเด้อครับกดติดตามครับเพื่อสิบ่ได้พลาดแนวทางเนาะครับเนาะตัวเลขงามๆครับ ครับสำหรับตัวเลขลาวพัฒนาเมื่อคืนนี่ครับเขาหมดทุกอาจารย์ครับ ครับบางท่านก็เข้าตัวเต็มตัวเจาะตัวกลับครับ ตัวกลับตะวาลูดนี่ติดทุกอาจารย์แล้วครับมาทุกอาจารย์เนาะครับเนาะครับ ครับนี่เป็นของเก๋ใหญ่เมืองทองครับ เลขที่ออกเมื่อวานนี่เนาะครับเนาะครับ ก็ ห้าเก้าก็เป็นเลขบนแล้วครับ สี่หนึ่งเป็นเลขล่างเนาะครับเนาะครับ เลขที่ออกก็ห้าเก้าสี่หนึ่ง ห้าเก้า ห้าเก้าสี่หนึ่งครับอันนี้เป็นชุดของเก๋ใหญ่เมืองทองนะครับเด้อครับเพิ่นส่งมาเมื่อวานนี่ครับ ครับเพิ่นว่าขอ แก้มือครับชุดแก้มือของเพิ่นล่ะครับนี่ครับ ชุดแก้มือเนาะครับเนาะครับหลังจากที่ วนไปวนมาครับ สิเข้าแน่บ่เข้าแน่เนาะครับเนาะครับ ครับสำหรับตัวเลขของเพิ่นเมื่อวานนี่เพิ่นวิ่งลูดไปที่สองกับเก้าล่ะครับ เลขเบิ้ลของเพิ่นก็สอง สองกับเก้า เก้าครับ ก็สำหรับจับคู่หกคู่ครับ หกคู่ ก็มีเก้าห้าล่ะครับเก้าห้าเนาะครับเนาะแต่ว่ามันเป็นตัว เก้าห้านี่ครับแต่ว่าเป็นตัวกลับครับ ครับ เพิ่นให้รูดไปที่สองกับเก้าครับกลมเด่นกับเก้าล่ะครับเขาเขาของเพิ่นเต็มๆเนาะครับเนาะเลขเก้าครับ เก้ากับห้าเก้าห้าก็มาครับจับคู่แต่ว่าเป็นตัวกลับ เลขที่ออกกับห้าเก้าล่ะครับ เก้าห้า เก้าสองเก้าแปดพี่ครับตัวเพิ่นกลมให้ เก้าแปด เก้าแปด สองสามสองสี่สองห้าครับ ตัวนี้ก็หลุดเนาะครับเนาะครับ สำหรับหลักสองกับบ่ได้เขาครับ เขาแตะลักเก้าก็ถือว่าโอเคเนาะครับเนาะครับถือว่ามางามครับ สำหรับเลขสามตัวนะครับเด้อครับเลขสามตัวเพิ่นจับไปที่สอง สองห้าหนึ่ง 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 ก็มันออกหนึ่งสี่เนาะครับเนาะสี่หนึ่ง ห้าหนึ่งก็หลุดไปครับ สำหรับเลขตัวกลมเพิ่นกลมเลขสามตัว เลขสามตัวตัวกลมเพิ่นห้าหนึ่งเก้า ก็เกือบเข้าแล้วครับ มันก็เป็น เลขสามตัวเก้าสี่หนึ่ง ของเพิ่นเป็นห้าหนึ่งเก้า ส่วนไส้สี่นี่ก็สามตัวเนาะครับเนาะแต่ว่าเป็นตัว ตัวโต๊ดครับ ก็หนึ่งเก้าก็มา ห้าก็มาครับ หาบ่มีครับหาบ่มีครับสองสามสี่ครับอันนี้เป็นชุดของเก๋ใหญ่ครับเกือบแตกสามตัวครับตัวนี้ครับ วนไปวนมาเดี๋ยวก็แตกสามตัวเพิ่นว่าครับ ครับอันนี้เป็นชุดของเก๋ใหญ่นะครับเด้อครับชุดสรุปให้เบิ่งครับ สำหรับตัวเลขงามๆครับ ครับมาเบิ่งต่อนะครับเนาะครับสำหรับชุดนี้ก็เป็นของเซียนนอนหน้าแหละครับ สำหรับ ตัวเลขเซียนนอนหน้าเพิ่นให้ไปหนึ่งกับห้าครับ หนึ่งกับห้าเด้อครับเด้อครับ หนึ่งกับห้า สำหรับชุดของเซียนนอนหน้าเพิ่นให้ไปหนึ่งกับห้าเนาะครับเนาะครับ เลข จับคู่ของเพิ่น เพิ่นให้ไปห้า หนึ่ง ห้าเก้าครับ ห้าหนึ่งห้าเก้าครับ ห้าหนึ่งห้าเก้า ผิดตัวเดียวครับ ห้าหนึ่งห้าเก้าครับ ก็มางามครับหนึ่งห้าเก้าแหละครับหนึ่งห้าเก้าแต่ว่ามันเป็นหนึ่ง เก้าสี่หนึ่งครับเก้าสี่หนึ่ง ก็ ถือว่าหนึ่งกับเก้ามาเนาะครับเนาะครับเอา สำหรับชุดนี้เซียนนอนหน้าเพิ่นให้เลขกันไปพร้อมครับ สี่สี่ เออห้าห้าเนาะครับเนาะ สำหรับจับคู่กระลุดล่ะครับของเพิ่น จับคู่หลุด เลขรูดเข่าครับเข่าเต็มๆเนาะครับเนาะครับเลขรูดเข้ามาครับ ก็เลขรูดก็มี เลขจับคู่ของเพิ่นก็หนึ่งสองหนึ่งห้าครับ หนึ่งเก้า ห้าสี่ห้าสาม ห้าสี่ห้าสามห้าสองครับ เลขสามตัวของเพิ่นก็ ห้าหนึ่งห้า สองหนึ่งเก้าครับอันนี้เป็นชุดของ เซียนนอนหน้าครับเซียนนอนหน้าเล่าประจำวันที่สิบเจ็ดแหละครับ เข้ามาเนาะครับเนาะครับเข้าหาเต็มๆแล้วครับ ออกห้าเก้าครับสำหรับเลขที่ออกครับ เลขที่ออก งวดวันหมู่บ้านนี่ครับหมู่บ้านนี่ก็ห้าเก้าสี่ ห้าเก้าสี่หนึ่งครับห้าเก้าสี่หนึ่ง ครับหนึ่ง แต่ว่าเลขวิ่นของเพิ่นก็มาดีครับครับ คล้ายๆครับ คล้ายๆคือสิ คือสิแตกสามตัวอยู่นี่ครับ แต่ว่าหนึ่งห้าหาหนึ่งหนึ่งห้าเนาะครับเนาะครับมันออกหนึ่งสี่สี่หนึ่งครับ ออกสี่หนึ่งครับอันนี้เป็นชุดของ เซียนนอนหน้าครับ เดินดีครับมาดีครับติดตามกันไว้เด้อครับเด้อครับกดติดตามไว้ครับ นี่สองอาจารย์นี่ครับ ผมติดตามมาตลอดนะครับเนาะครับทางช่องติดตามมาตลอดครับ สองอาจารย์นี่ เด็ดๆทั้งนั้นครับ ครับชุดแต่ละชุดออกมานี่จะมือย่านหมดแล้วครับ ครับมาเบิ่งไปต่อนะครับเนาะครับ ไปต่อ อันนี้เป็นของปู่ขุนครับ เลขที่ออกก็เห็นกันเนาะครับเนาะครับเลขตัวใดแน่ครับสำหรับลาวพัฒนาครับ นี่เป็น งวดที่สองแล้วครับที่ปู่เต็มเต็มเข่าเต็มเต็มครับ งวด งวดแรกกับเข่าครับงวดที่สองกับเข่าครับ วันจันทร์กับเข่าวัน พุธกับเข่าเต็มเต็มครับอันนี้เป็นของปู่ขุนนะครับเด้อครับ สำหรับลาวพัฒนาปู่ขุนวันพุธประจำวันพุธที่สิบเจ็ดเนาะครับเนาะครับ ครับปู่ให้ไปบนล่างครับ เลขวิ่งเลขลูดปู่ ศูนย์ ห้าหกเจ็ด แปดเก้าครับ ศูนย์ห้าหกเจ็ดแปดเก้าครับ เข่าเก้าเนาะครับเนาะครับมาเก้าครับ หนึ่งเพิ่นบ่จับมาสี่เพิ่นก็บ่จับมาครับให้ เอฟ ซี ไปจับเอาเพิ่นว่าซุ่มใดเพิ่นบ่จับมาให้ เอฟ ซี จับเอาเด้อครับเด้อครับ ครับซุ่มมันจับบ่ต้องเอาครับ <laughs> ครับเว้าเล่นครับ ครับเอา สำหรับเลขวิ่งเลขรูดของปู่กับเขาครับกลมพร้อมครับเก้าครับ เก้ากับเจ็ดเนาะครับเนาะครับกลมเด่นกับเจ็ดกับเก้าละครับกลมเด่นเก้าครับ จับคู่ก็มีศูนย์หกศูนย์แปด ห้าเก้าครับห้าเก้ากับเขาเต็มๆเนาะครับเนาะครับ ครับบ่ต้องว่า แต่ว่าเป็นตัวรองของเพิ่นครับ ห้าเก้านี่เป็นตัวรอง กับเขาละครับสำหรับว่าเขาเนาะครับเนาะห้าเก้า ห้าเก้าหนึ่งสี่หนึ่งครับ ห้าเก้า แล้วก็หกห้า แปดเก้า เก้าเจ็ดแหละครับ เพิ่นหลุดมาเก้าเนาะครับเนาะ เก้าศูนย์หก เลขสามตัว กลมเด่นแปดเก้าเจ็ด สำหรับเลขสี่ตัวครับเลขสี่ตัวก็หลุดไปครับศูนย์หก เก้าเจ็ดครับศูนย์หกเก้าเจ็ดครับ ครับอันนี้เป็นชุดของปู่ขุนนะครับเด้อครับปู่ขุนพารวยกดติดตามไว้ครับเพื่อสิบ่ได้พลาดนะครับเด้อ ครับมื้ออื่นวันพุธ ครับวันพุธเจอกันวันศุกร์ครับวันศุกร์เจอกันเนาะครับเนาะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายล่ะครับครับเอาตัวเลขงามๆมาสรุปให้ เอฟ ซี เบิ่งแหละครับว่าพิจารณาว่าสำนักใดแน่เขามีอาจารย์ใดแน่เขามีสามสำนักแหละครับ ทางช่องเชียงยาพาเลาะเข็นๆมากครับ เขาเขาตลอดดีมาตลอดครับบ่มีผิดหวังเด้อครับเด้อครับ ครับขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อสำหรับการกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับ ทางช่องเชียงยาพาเลาะครับก็สิได้เสนอไปเรื่อยๆนะครับมีกำลังใจเนาะครับเนาะครับสำหรับเลขแต่ละสำนักแต่ละอาจารย์ครับ ครับ พ้อกันใหม่เนาะครับเนาะคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ